สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Akimoto Cast Gaming and Review นะฮะ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมา Review Mod Trade Booth นะฮะ เวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดสี่จุดสอง นะฮะ ต้องพูดช้าๆเดี๋ยวพลิ้นพันนะฮะ โอเค มันเป็น mod แบบไว้แลกเปลี่ยนนะฮะ แบบเหมือน Chest Shop แต่ว่าใช้ง่ายแล้วก็ไม่ต้อง private นะจ๊ะ โอเค มากันเลยฮะ ก็เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งคนนะฮะ เขาเป็น เอส วี นะฮะ เป็น เอช ไอ วี หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวขอเสียงเขาหน่อยนะฮะ คุณโอ๊ตขอเสียงหน่อยครับ
มากับเสียงกีตาร์นะ
กีตาร์พ่อง
โอเคนะสวัสดีคุณ Akimoto คุงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะ
อืม สวัสดีครับคุณโอ๊ตโทษ
นะนะผมโอสนั่นเอง
อาการเป็นไงบ้างเลย โอเค เราจะให้คุณโอ๊ตอธิบายเลยดีกว่านะ
อ่านะครับ
Mod mod นี้มีทั้งหมดสองส่วนมีอะไรบ้างครับ
ก็เป็น Trade Booth Storage นั่นเองนะก็คือเป็นเหมือน chest นะฮะ chest ของวันนี้ก็คือที่เก็บของนั่นแหละฮะอ่ะ
จบ นี่แบบเนี้ย
อ่าแล้วนะแล้วก็มี Trade Booth Top นะก็คือส่วนบนของ Trade Booth นั่นเองนะก็ให้คุณ
อืม
กดย่อนะแล้วก็คลิกขวา
ครับแล้วมันจะวางได้
ก็ตั้งกัน ให้คุณเปิดนะฮะก็จะขึ้นชื่อ
ส่วนล่าง
Osmos Booth อย่างนี้นะก็จะขึ้นชื่อคนที่เป็นเจ้าของบูธนั่นเอง
อ่า ใช่ครับ มันเหมือนบูธขายของฮะ
นะแล้วก็วันนี้นะถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของส่วนไหน
ก็ตีไม่ได้
นะก็จะไม่สามารถตีได้นั่นเองนะ
ไม่ตีไม่ได้เดี๋ยวมันจะ นี่ครับ
ก็จะไม่ขึ้นรอยอะไรเลยนะ
อ่า นี่ขึ้นรอยฮะ ถ้าไม่ใช่ของเราไม่ขึ้นรอยฮะ เรามาดูวิธี
นี่
crafting ของส่วนเล็กฮะ ส่วนฐานนะฮะ เราจะเลือกส่วนฐาน ก็จะเป็นไม้โอ๊กแปรรูป แล้วก็เหล็กอยู่ตรงกลางนะ แท่งเหล็กที่เผาแล้วนะฮะ ก็จะได้เป็นนี่ฮะ เจาะเจาะเจาะอ่า ต่อไปครับ มาส่วน top ก็จะใช้เศษทองนะฮะ เอา craft ทองเอาก็ได้มา แล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะ สำหรับคนที่เล่น เอ็ม ซี Absolute นี่ต้องกดไลค์คุณโอ๊ต
อ่ะก็สามารถกด G นะฮะเป็นตาราง craft ได้นะก็ทุกอย่างนะฮะทุก
อ่า
mod หรือว่าทุกอย่างที่สามารถ craft ได้นะก็จะขึ้นมาโชว์นะ
ภายในเซิร์ฟใช่ไหมฮะ
อ่ะใช่ครับ
อ่า เราก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า หก สี่แล้วมั้งเนาะ
อ่ะ
โอเค
ก็
มาครับ
อ่ะ
เราจะมาทดสอบเลยเนาะ
ผมก็จะตั้งร้านก่อนนะฮะให้คุณเคนลองซื้อดูแล้วกัน
อ่า มา เจ็ดอันจะแลกอะไรได้ครับ นี่ โอเค เราต้องเอาเอาจะจะเอามานี่มานี่เดี๋ยว เราก็ต้องนำ <laughs> เอ้ย เอาไปเถอะ นี่ครับ เอาไปเหมือนในเชนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนของที่เราสามารถขายได้นะฮะ เราจะลองให้คุณโอ๊ตซื้อกันนะฮะ เอาไปครับคุณโอ๊ต
คุกกี้มีอยู่มีอยู่อ่า
นี่นี่นี่
โอเค นะก็คือไม่ต้องกดอะไรฮะ คือกดคลิกมาเลยฮะ ถ้าของในตัวเรามีอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเอาออกมาได้เลยนะ ก็จะเด้งเข้าตัวเป็นอัลต้าบอลนะ
ฮะ แล้วของที่ได้ฮะ ก็จะมาทดแทนนะฮะ
อยู่ใน storage นั่นเองนะครับ
ใช
ก็สามารถกดคลิกดูได้นะครับ
่ เรามาลองซื้อกันบ้างฮะ คุณโอ๊ตขายอะไรฮะ โอ้ ราคาถูกดีนี่ หยุด กูหยุด <laughs> โอเค
โอเค
ก็ถ้า ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของเนี่ย เราจะเป็นอะไรครับคุณโอ๊ต เราจะขึ้นว่าอะไรครับ
เป็นอะไรครับ
แล้วถ้าเราคลิกขวาส่วน chest หรือว่าส่วน storage เนี่ย
ก็ขึ้นว่า this storage container does not belong to you นะ
อ่า ก็เหมือนเราไม่ใช่เจ้าของนะฮะ อย่าได้แตะอะไรเงี้ย ถุย
ครับ ก็ระบบก็จะขึ้นเตือนเองนะ
โอ นะฮะ เราก็คงต้องจบกับการรีวิวแล้วนะฮะ
อ่า
ไหนครับคุณโอ๊ต ทิ้งท้ายหน่อยแล้วนะฮะ โอ้ย
อ่า ก็ Channel Akimoto นะฮะ ก็เป็น Channel อ่า รีวิว mod นะฮะ Pixelmon นะครับ ใน Minecraft Multi ทั้ง Multi แล้วก็ Single Player นะ แล้วก็มีการ cast โปเกมอนภาคต่างๆนะฮะ ซึ่งเขาก็เป็นแฟนตัวยงโปเกมอนคนหนึ่งนะ ก็อยากให้กดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าเขาก็รีวิวโปเกมอนนี้เป็นของชอบด้วยนะฮะ ก็ได้ความรู้แน่นอนครับ
อาหารหรือเปล่าครับ
อ่าได้รับความสนุกด้วย
ของชอบ
อ่ะ แล้วก็ เอ็ม ซี Absolute นะฮะ เพิ่งเป็นเซิร์ฟ Pixelmon ใช่ไหม ที่เพิ่งเปิด
ใช่ใช่
อ่ะก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะ เพิ่งเปิด คือตามจริงก็เคยเปิดแล้วนะฮะ
เฮ้ย
แต่ก็ปิดปรับปรุงไปช่วงหนึ่งนะครับ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้นะฮะ ก็กำลังจะอัปเดตใช่ไหมครับ มีการอัปเดตครั้งใหญ่ครับ
ใช่ใช่ เป็นเวอร์ชัน
เป็น
หนึ่งจุดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหกจุดสี่ อยู่นะครับ ก็จะเป็น Pixelmon เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะฮะ ที่เพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะฮะ
อ่า ก็ต้องรอกันไปฮะ
นะฮะก็
ของนี้มันต้องรอ
ก็มาเล่นกันได้นะครับ เล่นกันเยอะๆนะฮะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลย
ก็ อ่า แต่ละวันก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คนแน่ๆ ตอนนี้ก็มีกี่คนแล้วฮะ อ่าดูเซต
เออขนาดนั้นเลยเหรอสาระ
อ่า ตอนนี้มีอยู่ แปดสิบเจ็ด คนนะครับ อ่าตอนนี้ก็
อ่า
เที่ยงเที่ยงนี่ โอ้โห ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบ นะฮะ แน่นอน
เผอิญอะตอนกลางคืนนะ ไม่มีเวลาช่วงเที่ยง <laughs> โอเคครับ
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ คุณโอ๊ตก็นะ นานๆทีจะมากันเนาะ แต่ก็เล่นเยอะกันตลอดเนาะ
ครับ
เนาะ เนาะ
ครับ
เนาะ เนาะ เนาะ
ครับผมนะ
ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีคร
อ่า สัวัสดีครับผม
บ โจโจะ